สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนองานเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ อาณาจักรสุโขทัยนะครับ เกิดขึ้นจากความรักชาติและความเสียสละและความสามารถของบรรพบุรุษไทยนะครับ ในตอนปลายศตวรรษที่ 18 มีพัฒนาการทางด้านการเมืองและการปกครองและเศรษฐกิจนะครับ พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ มีด้านต่างๆตรงนี้ 1. พัฒนาการทางด้านการเมืองและการปกครอง พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ 3. พัฒนาการทางด้านสังคม 4. พัฒนาการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ พัฒนาการทางด้านการเมืองและการปกครองนะครับ มีลักษณะตามลำดับดังนี้นะครับ 1.1 ความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์นะครับ กับราษฎรในสมัยสุโขทัย ความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎรที่เด่นชัดนะครับ บิดาเช่นบิดาปกครองลูกนะครับ ความเป็นธรรมราชา ต่างมีความเชื่อนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพอยู่ด้วยกันนะครับ โดยพระมหากษัตริย์ยังคงมีพระราชอำนาจและสิทธิขาดในการปกครองแผ่นดินเหมือนเดิมครับ อันนี้คือภาพวาดจิตรกรรมนะครับของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ เสด็จออกรับฟัง เรื่องราวร้องทุกข์จากราษฎรนะครับ 1.2 อาณาเขตการปกครองนะครับ อาณาเขตการปกครองอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ในสมัยพ่อขุนศรีนราธิตนะครับ ครอบคลุม บริเวณเมืองต่างๆไม่มากนักนะครับ มีเมืองสุโขทัย เมืองเฉลียง นครสวรรค์นะครับ และเมืองแพร่ ทางใต้นะครับ มีเมืองพระบางคือนครสวรรค์นะครับ เป็นต้น ต่อมาในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ อาณาจักรสุโขทัยนะครับ มีการขยายกว้าง อาณาเขตกว้างขวางออกไปดังนี้นะครับ ทิศตะวันออกมีเมือง สะหลวงสองแควนะครับ เป็นต้น ทิศตะวันตกนะครับ ไปถึงเมืองชอด เมืองสงสาวดีนะครับ ทิศเหนือนะครับ ได้แก่เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองพลั่วนะครับ ทิศใต้ไปถึงเมืองกำแพงเพชร เมืองหลวงพระบาง นครสวรรค์นะครับ ชัยนาท สุพรรณบุรี นครศรีธรรมราช เป็นเมืองชายฝั่งทะเลเป็นต้นนะครับ อันนี้นะครับคือแผนที่แสดงอาณาจักรสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ 1.3 รูปแบบการปกครองนะครับ ในสมัยสุโขทัยนั้น พระมหากษัตริย์ทรงมีอำนาจอย่างเด็ดขาดนะครับในการปกครองประทับอยู่ในราชธานีนะครับ ในระยะแรกพระมหากษัตริย์ทรงมีคำนำหน้าว่าพ่อขุนนะครับ มีการปกครองในลักษณะการกระจายอำนาจนะครับ จากราชธานีไปสู่หัวเมืองต่างๆนะครับ 2. พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ สมัยสุโขทัยนะครับ ประกอบอาชีพในการทำการเกษตรได้แก่ทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์นะครับ ส่วนอาชีพที่สำคัญรองลงมาได้แก่การค้าขายและหัตถกรรมนะครับ 2.1 นะครับ ปัจจัยที่เอื้อต่อการ พัฒนาในด้านเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ 1. การใช้ชลประทานนะครับในการทำการเกษตรนะครับ สภาพพื้นที่ของอาณาจักรสุโขทัยส่วนใหญ่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกฤดูแล้งก็มีน้ำน้อย จึงต้องการ มีการใช้ระบบชลประทานเข้ามาช่วยนะครับ จึง จะสามารถทำการเพาะปลูกได้เช่นการสร้างตะพังที่เก็บน้ำหรือสระเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ในการเพาะปลูก 2 นะครับ เป็นศูนย์กลางในการติดต่อ กับดินแดนต่างๆนะครับ ทั้งภายในและภายนอกอาณาจักรเนื่องจากสุโขทัยตั้งอยู่ในบริเวณแม่น้ำปิงและแม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางการคมนาคมที่ติดต่อกับดินแดนที่อยู่ ทางตอนเหนือและตอนตะวันออกของแม่น้ำปิงได้ครับ 3 นโยบายในการยกเว้นเก็บภาษีนะครับ ผ่านด่านที่เรียกว่าจังกอบนะครับ ทางการที่สุโขทัยนะครับ มีนโยบายยกเว้นการจัดเก็บภาษีนะครับ หรือการผ่านด่านจังกอบมีส่วนช่วยในการค้าขายในอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เกิดแรงจูงใจนะครับ ให้พ่อค้าเข้ามาทำการค้าขายในอาณาจักรสุโขทัยมากขึ้นนะครับ อันนี้คือรูปตะพังครับหรือตะพวน เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ของสระน้ำที่มีจำนวนมาก ซึ่งขุดขึ้นในเขตราชธานีนะครับ เพื่อสะดวกแก่การนำน้ำมาใช้ประโยชน์นะครับ 2.2 นะครับ ลักษณะทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ การเกษตรกรรมนะครับ พื้นฐานของเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการทำการเกษตร แต่ต้องมีชลประทานเข้ามาช่วยนะครับ รวมไปถึงการอุปโภคบริโภค เช่นการสร้างรางคันดิน สร้างเหมือง สร้างฝาย สร้างคูตะพังนะครับ 2. การพาณิชยกรรมนะครับ อาชีพที่สำคัญของคนไทยในสมัยนั้นคือการค้าขาย มีตลาดค้าขายให้กับชาวเมือง ซื้อขายสินค้าเรียกว่าตลาดสปานนะครับ ตลาดประสานนะครับโทษที 3นะครับ การหัตถกรรมนะครับ การหัตถกรรมของอาณาจักรสุโขทัยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นการผลิตเครื่องปั้นดินเผานะครับ สังคโลก โดยมีการขุดพบเตาเผานะครับ เครื่องสังคโลกนะครับจำนวนมากบริเวณเมืองศรีสัชนาลัยนะครับ เครื่องสังคโลกที่ผลิตได้มากนะครับ คือเครื่องถ้วยชามครับ นอกจากนี้ยังมีแจกันตุ๊กตานะครับรูปต่างๆ เตาเผาก็คือเตาทุเรียนนะครับ ที่พบในเมืองศรีสัชนาลัยนะครับ เป็นเตาที่ใช้เผานะครับ เครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเครื่องสังคโลกนะครับ ของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เป็นภูมิปัญญาไทยที่สามารถ นำวัตถุดิบนะครับ ที่หาได้ง่ายนะครับ ในท้องถิ่นนำมาสร้างศิลปะชั้นเยี่ยมเลยนะครับ 3นะครับ พัฒนาการทางด้านสังคมของสุโขทัยนะครับ สภาพของสังคมในสมัยสุโขทัยนะครับ มีลักษณะ ผู้คนและความหลากหลายนะครับ ผู้คนในสมัยสุโขทัยนะครับ จึงจำเป็นต้องมีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบในต่อสังคมนะเพื่อ ให้สังคมนะครับดำรงอยู่รอดต่อไปได้นะครับ จนตั้งเป็นอาณาจักรในสภาพของโครงสร้างสังคมสุโขทัยนะครับ มีลักษณะดังนี้ กลุ่มคนในสมัยสุโขทัยแบ่งได้2กลุ่มได้แก่กลุ่มคนที่มีอำนาจในการปกครองได้แก่พระมหากษัตริย์ราชวงศ์เจ้านายขุนนางนะครับ บุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองคือไพร่ข้านะครับ พระมหากษัตริย์คือบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศในยามเริ่มแรกมหาสุโขทัยนะครับเหมือนบิดาปกครองราษฎรต่อมา มีการลักษณะธรรมราชาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการปกครองนะครับ พระมหากษัตริย์จึงเริ่ม มีอำนาจสูงมากขึ้นนะครับ 2นะครับ ราชวงศ์เป็นผู้สืบเชื้อสายร่วมกับกษัตริย์นะครับ บางครั้งก็เรียกเป็นเจ้านายบรรดาราชวงศ์ครับมีความใกล้ชิดและสามารถ อาจได้รับมอบหมายนะครับ ให้ปกครองหัวเมืองสำคัญได้นะครับขุนนางนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติดูแลนะบ้านเมืองครับปกครองและนำกำลังพลนะครับ ออกทำสงครามเพื่อป้องกันอาณาเขตนะครับ 4นะครับราษฎรนะครับสามัญชนธรรมดามีอิสระในการ ดำเนินชีวิตนะครับอิสระภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้5ข้าคือกลุ่มคนที่ไม่มีอิสระและเสรีภาพ ในการดำเนินชีวิตของตนเองเลยและต้องเสียสละแรงงาน คือไพร่นะครับอันเดียวกัน4นะครับพัฒนาการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับศิลปะและวัฒนธรรมนะครับช่วยให้เกิด ความเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยในสมัยสุโขทัยนะครับศิลปะและวัฒนธรรมเหล่านี้เกิดจากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมนะ วัฒนธรรมที่แพร่เข้ามานะครับนอกจากนี้ยังกลายเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยและมีสืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ พัฒนาการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของสุโขทัยนะครับสถาปัตยกรรม ที่สำคัญของสุโขทัยคือเจดีย์อาคารวิหารโบสถ์นะครับเป็นต้น เจดีย์แบบสุโขทัยนะครับแท้ฐานจะมีสี่เหลี่ยมครับ3ชั้นตั้งซ้อนกันองค์เจดีย์จะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับซึ่งย่อมุมแบบสี่เหลี่ยมนะครับมีซุ้มจะนำนะครับ ลายเจดีย์จะทำเป็นรูปทรงพุ่มนะครับพระบิณฑ์นะครับหรือดอกบัวตูมนะครับเช่นเจดีย์ องค์ใหญ่วัดพระมหาธาตุวัดพระมหาธาตุนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเจดีย์นะครับทั้ง3เจดีย์เลย 1.2 นะครับอาคารหลักฐานที่ยังคงเหลือนะครับอยู่ตามวัดวาอารามนะครับมีลักษณะเป็นอาคารโถงนะครับอาคารที่มีฝาผนังและมีหลังคาซ้อนกันนะครับ ผังอาคารนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางด้านหน้าก็มีมุกยื่นออกมานะครับเป็นบันไดขึ้นสองข้างนะครับเช่น วิหารที่วัดสวนแก้วอุทยานน้อยนะครับ เมืองศรีสัชนาลัย จิตรกรรมนะครับในสมัยสุโขทัยภาพจิตรกรรมทางภาพลายเส้นโดยเฉพาะภาพลายเส้นสลักบนแผ่น ชนวนดินนะครับชนวนหินนะครับ ประดับมณฑปนะครับวัดศรีชุมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างภาพนะครับ 4.2 นะครับ ทางด้านภาษาและวัฒนธรรมนะครับ ได้แก่1นะครับด้านภาษา ในสมัยสุโขทัยพระรามคำแหงนะครับได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยและประดิษฐ์อักษรมาจากภาษาขอมนะขึ้นในปีพ.ศ. 1826 เรียกว่าลายสือไทยนะครับได้รับพัฒนาการเป็นอักษรไทยในปัจจุบันครับ2นะครับด้าน วรรณกรรมนะครับในสมัยสุโขทัยวรรณกรรมที่รู้จักกันดีทั่วไป ได้แก่ศิลาจารึกและไตรภูมิร่วมนะครับศิลาจารึกมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีและอักษรนะครับ อันอื่นเช่นศิลาจารึกของสุโขทัยในหลักที่1นะครับอันสะท้อนถึงสภาพสังคมและวัฒนธรรมของสุโขทัยนะครับไตรภูมิร่วมพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับที่1ทรงออกผนวดและ ทรงพระราชนิพนธ์นะครับเมื่อปีพ.ศ. 1888 นะครับโดยรับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนานะครับไตรภูมิร่วมนับว่าเป็นวรรณกรรมเล่มแรกของไทยเลยนะครับโดยบรรยายถึงความทุกข์ยากของเปรตพัฒนาถึงสวรรค์และบอก บรรยายก่อให้เกิดภาพพจน์นะครับและอารมณ์ อันนี้คือตัวอย่างนะครับด้านซ้ายคือลายสือไทยของพระคุณรามคำแหงตัวกลางคือหลักศิลาจารึกหลักที่1ริมขวาคือไตรภูมิร่วงของพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับ ทางด้านศาสนาและความเชื่อนะครับ สุโขทัยมีราษฎรทั่วไปนับถือผีวิญญาณบรรพบุรุษปรากฏการตามธรรมชาติและพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะครับลัทธิลังกาวงศ์นะครับ ส่วนศาสนาพราหมณ์ฮินดูอาจจะมีบ้างนับถืออยู่บ้างนะครับ ในพระราชสำนักในสมัยตอนปลายของสุโขทัยนะครับ อันนี้นะครับทางด้านประเพณีสำคัญก็คือ 1. ประเพณีการให้ทานหรือการถือศีลนะครับ จะจารึกกล่าวถึงสุโขทัยในการให้ทานและการถือศีลประเพณีนิยมนะครับ แม้แต่บรรดาเจ้านายและขุนนางทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ก็ล้วนแต่ถือศีลในช่วงเข้าพรรษาแสดงเห็นถึงว่าประเพณีการนับถือ พระพุทธศาสนาของชาวเมืองสุโขทัยนะครับ 2นะครับการเผาเทียนเล่นไฟปรากฏขึ้นในหลักฐานศิลาจารึกนะครับการเผาเทียนเล่นไฟนี้ ในสมัย นั้นนะครับสันนิษฐานว่าเป็นการจุดเทียนเล่นไฟตะเกียงน้ำมันนะครับ ผู้คนที่อยู่บนพื้นดินหรือบน ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าใกล้น้ำก็จะจุดเทียนลอยกระทงเล่นได้นะครับ หรือปัจจุบันเรียกว่าการลอยกระทงนะครับ ที่นิยมมาก สรุปนะครับ อาณาจักรสุโขทัย ถูกสถาปนาขึ้นในปีพ.ศ. 1792 นะครับ แต่บริเวณที่ตั้งสุโขทัยนะเคยเป็นแหล่งชุมชนตั้งแต่ในอดีต เพราะได้ พบร่องรอยของศาสนสถานนะครับ ในบริเวณสุโขทัยก่อนหน้านี้มีการจัดตั้งเป็นสุโขทัยนะครับอาณาจักรสุโขทัยมีการพัฒนา ในด้านต่างๆนะครับ มาโดยตลอดทางด้านการเมืองและการปกครองและเศรษฐกิจนะครับ ส่งผลให้อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญก้าวหน้าและมีความมั่นคงและความสามารถในการขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างขวางครับ นอกจากนี้ ยังมี ได้สร้างศิลปะและวัฒนธรรมที่มีคุณค่าเป็นมรดกของ อนุชนรุ่นหลังนะครับ เช่นการผลิตอักษรไทย การสร้างพุทธรูปนะครับ ที่งดงามเป็นต้นนะครับ สุโขทัยดำรงอยู่ประมาณ 200 ปีเศษนะครับ หลังจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไปแล้วอำนาจทางการทหารของสุโขทัยเริ่มอ่อนแอลง เกิดการแย่งชิงอำนาจในทางการเมือง การค้าก็ซบเซาลงนะครับ ส่งผลทำให้อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงนะครับ ตามลำดับและถูกผนวก เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ซึ่งเป็นอาณาจักรของคนไทยเช่นกันในปีพ.ศ. 2006 ครับ ขอจบการนำเสนอครับ งานชิ้นนี้จะทำโดยผมนาย Sukum vigraiphaisan ครับขอบคุณครับ